สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับไลน์ EP ที่ 2 เสียงวิหคเธียเตอร์ซีซั่น3 EP 2 คืนนี้ มาเจอกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมในกลุ่มปิดพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่สมัครจองตั๋วกลุ่มปิดนะครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดปักหมุดให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมบัตรขึ้นเนี่ยราคา129 บาทพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวบ่าวเบิร์ดพาพี่น้องย่างเราเบิ่งบรรยากาศ ยามเย็นนะพี่น้องเนาะตอนนี้รถแห่เราเข้ามาแล้วนะครับผม รถแห่เข้ามาแล้วพี่น้อง ตอนนี้รถแห่เข้ามาแล้วนะครับผม กำลังจะใส่เครื่องปั่นไฟพี่น้องเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องปั่นของรถแห่นะครับผมในการปั่นไฟ บรรยากาศยามเว้นเฮาตอนนี้ครับพี่น้องครับผม บรรยากาศยามเว้นเฮาตอนนี้กำลังแบบว่า กำลังจะ คลึกครื้นสักหน่อยพี่น้องเพราะว่าทีมศิลปินของแดนเซอร์นะครับผมทีมศิลปินแดนเซอร์เฮากำลังจะเข้าบ้านพักนะพี่น้องเด้อ วันนี้แล้วใช่จ้าสวัสดีจ้าบาเบอร์สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับผมอันนี้พระเอกหน่อยอลังการโชว์ได้พี่น้อง พระเอกหน่อยอลังการโชว์ พระเอกหน่อยอลังการโชว์ได้พี่น้อง มาฮอดแล้วครับผมนี่ เวทีเพิ่นกำลังท่าแปลนใหม่พี่น้องสวัสดีครับผมแม่ๆผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับผมทีมศิลปินของเสียงวิหคจะเข้าซ้อม The Musical นะครับผมพี่น้องรอติดตามรับชมรับเบิ่งกันว่า ในค่ำคืนนี้เราจะนำเสนอพี่น้องในรูปแบบใดพี่น้องแต่ว่ารับรองว่าม่วนแท้แน่นอนพี่น้องเพราะว่าศิลปินเรามาเยอะมากทุกคน ไลฟ์ EP 2 นี้ก็คือว่าศิลปินมาเยอะแฮงพี่น้องเพราะว่าเฮาขอบานกันแล้วพี่น้องทีมศิลปินเฮาก็จะหลายใจน้อยพี่น้องครับผม <coughs> ศิลปินมื้อแลง2รถบัสพี่น้อง นะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผม ในสตูตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมพี่น้องครับผมแม่ๆผู้ใดที่อยู่ บริเวณใกล้เคียงเด้อพี่น้องเด้อพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผมบ้านใกล้เรือนเคียงเฮาพี่น้องสำนักงานหมอลำเสียงมนุษย์กรยินดีต้อนรับค่ำคืนนี้นะครับผมเขามารับชมรับฟังได้ฟรีพี่น้องบ่เสียเงินค่าเข้าจักบาทพี่น้องตากแอร์เย็นๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีแม่แม่บิวด้วยนะครับผมเข้าไปรอตั้งแต่วันที่15กคแล้วจ้าลูกเจอกันในกลุ่มนะครับผมแม่ๆเจอกันในกลุ่มนะครับผมคืนนี้พี่น้องอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อบัตรราคา129 บาทนะครับผมศิลปินเรามาเยอะแล้วนะครับผมพี่น้องมื้อแรกนี่บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าศิลปินเราเยอะมากคืนนี้ รับรองว่าม่วนแท้แน่นอนพี่น้องครับผมสคริปต์คอนเสิร์ตการแสดงต่างๆหน้าๆพี่น้องเอ้ยคุ้มค่าบัตร129 บาทพี่น้องจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะผมสวัสดีนะคะ
โอ้ยเห็นแม่รอส้มมึงแล้วนั่นล่ะ
อ่ะครับแม่สวัสดีครับ
จ้า
ยังมาแต่ไสเนาะครับนี่
มาแต่หนองบัวลำพู
โอ้หนองบัวลำพู
หนองบ้านหนองแสง
อืม
ย่างซุ่มพุ่นล่ะ
มาไก่พี่น้อง
แม่สิมา
ไกลแล้วเนาะแม่
จ้างหมอลำนี่ล่ะ
โอ้มาจากหมอลำ
จ้า
โอ้ ได้อยู่ครับแต่มองนี่เพิ่นเอาออกได้แม่มันถ้านี่ขึ้นบ่ได้ครับผมเทิงๆอันเพิ่นกำลังทาสีอ๋อเพิ่นมาจ้างหมอลำพี่น้อง
จ้า
คณะเจ้าภาพตัวนี้พี่น้อง
จ้า
เอ
จ้างหมอลำ
๊ <laughs> คณะเจ้าภาพเด้อนี่
ฉลองอัน โบสถ์พุ่นเด้ฉลองโบสถ์พุ่นเด้
ฉลองโบสถ์ โอ้พี่น้องคณะเจ้าภาพนะครับผมเพิ่นมาแต่หนองบัวนะครับผมมาจ้าง หมอลำนะครับผมเห็นหัวหน้าไปครับ
มาหลายขั้นแล้วจังว่า
นี่หัวหน้าเพิ่นว่ามันเขาหัวแต่เขานอน
มาตั้งหาขั้นพุ่น้เด้อค่ะ
โอ
มันเขา
มาหาขั้น
มาหาขั้น คณะเจ้าภาพพี่น้อง
มาทอดเทียนบ้านอันนี้น้ำก็เลยมา
โอ้
มันอันตาสั่ง
อยู่เบิ่งบ่ครับมื้อแลงนี่
พ่อแม่มาจ้างเขามาทอดเทียนบ้านข้าวสั่ง
มื้อแลงเพิ่นมีไลฟ์สดด้วยครับเนี่ยข้างในนี่
ไล่สด
เนี่ย
มือแรงบ่
แม่นครับผมเขาไปเบิ่งได้มื้อแลง มีไลฟ์สด
เอามันเป็นยังไงเนี่ยเป็นโล่ง
แม่นครับผม
เอาไปซ้อมมึงในห้องโล่งนั่นนะเป็นหยัง
ไว้ซ่องเบิ่งครับผม เพิ่นกำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่ครับตอนนี้
แล้วเราไม่ใช่จ้า
คอยเบิ่งก็ได้ครับข้างใน
มาเบิ่งนี่อันห้องคนไปซ้อมนี่
คณะเจ้าภาพนะครับผม
เอาคนมาเดี๋ยวขึ้น
คณะเจ้าภาพนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะคะ <laughs> คณะเจ้าภาพพี่น้อง วันนี้คณะเจ้าภาพมาจ้างหมอลำมาสั่นพี่น้อง
มาฮอดหลวงพ่อเด้อหลวงพ่อ
ครับหลวงพ่อกลับมาโอ้ฝนตกพอดีแม่ ข้างในเพิ่นกำลังจัดครับผม
คักลูกแม่แท้
เพิ่นกำลังจัดสถานที่มื้อแลง
บ่แรงเฮ็ดหยังแม่
ไลฟ์สดครับ
มาบ่เป็นกับแม่
ไลฟ์สดมื้อแลงเดี๋ยวเจ้าน้อยอันศิลปินก็มาหมดแม่เพิ่นแม่นครับผมเจ้าน้อยเพิ่นสิมาซ้อมละครในนี่ล่ะ นี่ แม่นครับผม <laughs> แม่ครับผมเจ้าน้อยก็มาหมดครับ น้องน้องอายน้องหยังมาหมดเจ้าน้อย
อายนี่เอาบ่นี่อาย
<laughs> เอามาเป็นสองอายเลย <laughs> เจอกันคืนนี้เข้าไปรอแล้วลูกเจอกันนะครับผมแชร์แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆครับผมคณะเจ้าภาพพี่น้องมาแต่หนองบัวนะครับผมมาจากหมอลำพร้อมมื้อนี้ครับผม สวัสดีแม่รัตนาพรด้วยนะครับผมพี่น้องอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดด้วยพี่น้องเด้อบัตรกลุ่มปิดคืนนี้129 บาทนะครับผมบัตรกลุ่มปิดเมื่อแรงรอ29 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เชิญชมนะครับผม เชิญชมนะพี่น้องมากับฝนพี่น้องมื้อนี้คณะเจ้าภาพมาจ้างหมอลำพี่น้องฝนตกข้างนอก ฝนตกแรงมาก ฝนตกทุกคน พี่น้องฝนตกแห้ง มีรับเชิญน้องตุ้ยใช่ไหมคะน้องเบิร์ด ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะผม ฝนตกพี่น้อง น้องเบิร์ดครับมีน้องตุ้ยไหมคะคืนนี้น่าจะยังไม่มีนะครับผม
ไปไม่ได้ลูกฝนตก
ฝนตกแห้งฝนตกแห้ง
เบิร์ดต้นเนี่ย
นี่พี่น้องเปียกหมดพี่น้อง
ไว้เสื้อผ้าแบบ มันฝนขาต้น
แม่นครับฝนขา
ต้นขา
แม่อยู่ในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มแล้วครับผม
โทรมาแกล้งมา
ตกแห้งครับผม
โอ้ยเขาขึ้นมากับฝน
<laughs> จะผ่านมากับฝนพี่น้อง
ฝน
<laughs> ฝนของแท้
ฝนไล่ไปเลยไล่ไปเลย
<laughs> เอ
พ่อแม่เนี่ยครับ
ครับผม
พี่น้องครับ
<laughs>
แม่ อันนี้จะเรียนอยู่ได้เป็น
ผมไม่มีน้องตุ้ย ครับผมวันนี้ไม่มีรับเชิญนะครับ เขาไปรอเราเจอกันในกลุ่มนะครับผมแม่ครับผมถ้าบนบานใหม่กำลังจะเลี้ยวแล้วครับแม่เท่าเดียว ฝนตกแห้งพี่น้อง ไม่มีแล้วค่ะใช่ครับผมไม่มีนะครับผมคืนนี้ไม่มีรับเชิญนะครับผมแต่ว่ามีศิลปินจากหมอลำเสียงหกพี่น้องศิลปินหลายแห้งพี่น้องเพราะว่าศิลปินเราพอมากสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมความมันความซื่นบอกเลยว่าจัดเต็มพี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมกับ EP ที่2หมอลำเสียงมนุษย์วสกรนะครับผมเสียงวิหคเธียเตอร์ มาเจอกันนะครับผมในค่ำคืนนี้เด้อ